สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สพฐ.กำชับเขตพื้นที่เฝ้าระวังพายุวิภา พร้อมเตรียมแผนเผชิญเหตุและสามารถสั่งปิดโรงเรียนได้ทันทีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวว่าจากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ 20-24 กรกฎาคม ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านตะวันตกของภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากดังนั้นสพฐ.ได้กำชับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือทั้งหมดให้จัดทำแผนเผชิญเหตุและเตรียมการรับมือกับพายุวิภาไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเตรียมแผนการดูแลนักเรียนครูและบุคลากรทุกคนต้องปลอดภัยหากเกิดกรณีน้ำท่วมให้สั่งปิดโรงเรียนได้ทันทีนอกจากนี้ยังกำชับให้สถานศึกษาทำการสำรวจบริเวณโรงเรียน สำรวจอาคารสถานที่ สำรวจไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและครู ในส่วนของแผนการหลังน้ำลด เขตพื้นที่ต้องเข้าไปสำรวจความเสียหายของสถานศึกษาทั้งหมด เพื่อดำเนินการซ่อมแซมให้กลับมาใช้ได้ปกติ
ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้ ประชุมกำหนดแนวทางเน้นย้ำเป็นพิเศษคือตามที่เราทราบจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็กรมปภ.นะครับเรื่องพายุวิภานะครับที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วนะครับซึ่ง เราดูจากรายงานของกรมอุตุวิทยานี่แนวโน้มตัวพายุเองจะเคลื่อนเข้าที่บริเวณ จังหวัดน่านนะครับแล้วก็จะไปทางเชียงรายไปอุตรดิตถ์ ซึ่งเราทราบข่าวนะครับเมื่อวานนี่ผมได้ประชุมผอ.เขตนะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือทั้งหมด ได้กำชับให้ทุกเขต พื้นที่นะครับไปจัดทำแผนเผชิญเหตุและก็แผนการเตรียมการซึ่งเราสั่งการตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าเมื่อวานในทุกโรงเรียนต้องเตรียมที่คาดว่าพายุจะผ่านนะครับให้เตรียมเคลื่อนย้าย นะครับทรัพย์สินสิ่งของรวมทั้งให้ทำแผนดูแลนักเรียน ซึ่งเราเน้นย้ำว่านักเรียนครูบุคลากรต้องได้รับความปลอดภัยทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเส้นทางที่พายุผ่านน้ำมานี่ให้สั่งปิดโรงเรียนได้ทันที บริเวณรอบๆโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ขนาดใหญ่อะไรนี้ให้รีบตัดแต่งเถอะเพื่อไม่ให้ต้านลมเพราะว่าเท่าที่เราทราบครั้งนี้พายุวิภานี่จะมาทั้งลมทั้งฝน เพราะฉะนั้นต้องรีบตัดแต่งต้นไม้ กรณีไฟฟ้านี่เราก็กำชับไปแล้วว่า ต้องรีบถ้าน้ำท่วมที่โรงเรียนเมื่อไหร่ต้องรีบประสานการไฟฟ้าตัดหม้อแปลงไฟฟ้าทันทีเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเรื่องไฟดูดไฟเกินแต่ที่สำคัญถ้าน้ำเข้าในโรงเรียนให้สั่งปิดโรงเรียนทันทีนะครับด้วยเหตุผลเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและครูเป็นหลักนะครับส่วนทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยเราได้สั่งกำชับแล้วเช่นห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสื่อห้องสมุดให้เคลื่อนย้ายขึ้นไปอยู่ในชั้นที่สูง โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆทางน้ำแล้วก็ที่สำคัญในระยะต่อไปเมื่อน้ำลดแล้ว นะครับเขตพื้นที่ก็ต้องลงไปสำรวจความเสียหายด้านอาคารสถานที่ สายอุปกรณ์ไฟฟ้าหนังสือห้องสมุดนะครับถ้าเคลื่อนย้ายไม่ทันอะไรเหล่านี้นะเราก็จะต้อง ปรับปรุงซ่อมแซมให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ